เป็นคนรักสัตว์ค่ะ โดยเฉพาะแมว พี่เลี้ยงเขาเลือกอาหารดีๆให้เขา คอยดูแลเรื่องความสะอาดสุขอนามัย แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเพียงพอหรือเปล่านะคะ
นอกจากปัจจัยพื้นฐานที่สัตว์เลี้ยงควรได้รับไม่ว่าจะเป็นอาหารสุขอนามัยหรือการเอาดูแลใจใส่จากเจ้าของนะครับ การทำวัคซีนก็เป็นสิ่งที่จำเป็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งวัคซีนโรคพิษสุนัขบ้าโดยโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยเป็นโรคซูโนซิสที่สามารถติดต่อจากสัตว์สู่คนได้ซึ่งประเทศไทยเราก็มีการรายงานอยู่เรื่อยๆนะครับ โรคพิษสุนัขบ้าเกิดจากเรบีไวรัสที่สามารถติดต่อจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมแทบทุกชนิดครับไม่ว่าจะเป็นหมาแมวค้างคาวลิงหรือแม้กระทั่งมนุษย์หากเจ้าของมีการถูกกัดหรือข่วนก็อันตรายถึงชีวิตได้เช่นกันครับสุดท้ายนี้อยากให้ทุกคนตระหนักครับโรคพิษสุนัขบ้าหากติดอาจถึงตายรักษาไม่หายก็อยากให้ทุกคนช่วยป้องกันนะครับ